ทีเด็ดบอลวันนี้โดยสังเวียนสนามหญ้ามาครับทุกคนครับสำหรับบอลเด็ดประจำวันอาทิตย์ไปเริ่มกันที่เซเรียอาอิตาลีกันก่อนเลยครับยูเวนตุสพบกับโฟซิโนเน่คู่นี้เตะกันเวลา 6:30 ครับดูจากราคาต่อรองแล้วและการที่ยูเวนตุสได้เล่นในบ้านก็ฟันธงไปเลยครับว่าต่อยูเวนตุส good timing ครับคู่ต่อมาเลเช่พบกับอินเตอร์มิลานครับคู่นี้เตะกันเวลาเที่ยงคืนก็สำหรับมิลานนะผมว่านัดนี้ก็ไม่น่าจะยากครับเพราะว่ามีความมั่นใจมาจากบอลกลางสัปดาห์ด้วยก็ฟันธงไปเลยว่าต่องูใหญ่ใส่ให้สุดครับและคู่ปิดท้ายเซเรียอาครับเอซีมิลานพบกับอตาลันตาคู่นี้เตะกันเวลา 2:45 ครับเป็นบิ๊กแมตช์นะสำหรับคู่ปิดท้ายและผมคิดว่าน่าจะมีสกอร์สูงอย่างแน่นอนงั้นฟันธงไปเลยครับกดสกอร์สูงดูลุ้นได้มาต่อกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับวันนี้มีแค่คู่เดียวนะครับเพราะว่าไปกระจุกกันอยู่ในวันเสาร์หมดแล้วนะครับสำหรับพรีเมียร์ลีกวูฟแฮมตันพบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับคู่นี้เตะกันเวลา 2 ทุ่มครึ่งผมฟันธงเลยนะวูฟในบ้านไม่น่าทำให้ผิดหวังฟันธงต่อวูฟแฮมตันขยันยิงครับและมาต่อกันที่คาราบาวครับอังกฤษครับวันนี้เป็นนัดชิงชนะเลิศแล้วนะครับ หลายๆคนคงรอคอยวันนี้กันเลยสำหรับลิเวอร์พูลและเชลซีครับคู่นี้เตะกันเวลา 4 ทุ่มผมว่า สำหรับเชลซีสู้ได้นะสู้ได้นะครับแล้วก็เป็นนัดชิงบอลน่าจะเน้นพอสมควรฟันธงครับวันนี้ลองเชลซีของดีลอนดอนและมาต่อกันที่บุนเดสลีกาเยอรมันครับดอร์ทมุนด์พบกับฮอฟเฟนไฮม์คู่นี้เตะกันเวลา 5 ทุ่มครึ่งครับดอร์ทมุนด์นะครับฟอร์มหลังๆก็ถือว่าใช้ได้นะครับใช้ได้เลยก็เจอกับทีมกลางตารางนะครับอย่างฮอฟเฟนไฮม์ซึ่งดูจากสถิติแล้วก็อยู่ฝั่งเจ้าบ้านดูดีกว่าแน่นอนฟันธงไปเลยครับต่อเสือเหลืองรู้เรื่องกระเบื้องแตกครับและมาต่อกันที่ลีกเอิงฝรั่งเศสครับปารีสแซงต์แชร์กแมงครับพบกับแรนคู่นี้เตะกันเวลา 5 ทุ่ม 5 นาทีไม่น่าเป็นปัญหาสำหรับเจ้าบ้านปารีสนะครับฟันธงไปเลยว่าคู่นี้ต่อปารีสกรีดลั่นบ้านครับและปิดท้ายกันที่ลาลิกาสเปนคู่นี้ครับเลอันมาดริดพบกับเซบียาคู่นี้เตะกันเวลา 3:00 นะครับดูจากราคาต่อรองแล้วไม่เยอะจนเกินไปครับทุกคนครับและมาดริดเวลาได้เล่นในบ้านนี่โหดมากนะครับฟันธงไปเลยว่าต่อมาดริดพิชิตชัยครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับทีเด็ดประจำวันอาทิตย์ของผมถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับถ้าตามแนวทางแล้วมันเข้ามาคอมเมนต์บอกกันบ้างใต้คลิปนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมครับสวัสดีครับ